กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นจังได๋เนาะพี่น้องอากาศช่วงนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางเมือง LAOS เมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะว่าอากาศช่วงนี้เป็นจังได๋เนาะสำหรับอยู่บ้านบ่าวลุยเนาะมื้อนี้ก็อากาศเย็นๆทุกคนพอดีอยู่เนาะประมาณนะแปดห้า สามห้าองศาแหละทุกคนอากาศกำลังดีพอดีอยู่เนาะทุกคนแล้วก็อยู่บ้านพี่น้องในอากาศเป็นจังได๋เนาะเป็นจังไดก็ขอให้รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเนาะการไปมาก็ขอให้ระมัดระวังมีสติและก็ขอให้ปลอดภัยเนาะสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมรถเกี่ยวข้าวของเมืองไทยทุกคนที่แบบบ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนเนาะเป็นการเกี่ยวข้าวแบบลุยทุ่งนาที่แบบว่าเป็นโคลนเป็นตมแล้วก็คล้ายๆคือหนองทุกคนค่อนข้างจะลึกเติบเลยเนาะตามที่บ่าวลุยได้เบิ่งมาหน่อยนึงเนาะก็คือน้ำอาจจะเพียงบางเขตจะเพียงแอวพุ่นทุกคนแต่ว่ารถเกี่ยวข้าวก็ยังลุยเข้าไปเกี่ยวข้าวได้ทุกคนมันเป็นสิ่งที่บ่าวลุยตะลึงแล้วก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ในเมืองไทยที่แบบว่าลุยเกี่ยวข้าวอ่ากลางทุ่งนาที่ว่ามีน้ำมีโคลนมีตมเนาะทุกคนแล้วก็ข้าวก็ยังเป็นข้าวที่ว่าบางบ่อนก็ล้มเลยทุกคนแล้วก็ข้าวสั้นๆนึงเนาะแต่ก็สามารถเกี่ยวได้ปกติอันนี้ก็เป็นสิ่งพิเศษแล้วก็เป็นรถเกี่ยวข้าวอ่าฝีมือคนไทยอีกเนาะที่บ่ลุยได้เบิ่งข้อมูลมาหน่อยนึงแล้วเนาะแต่ก็บ่แน่ใจว่ารถดังกล่าวหั้นว่าเป็นรถอ่าของอ่าบริษัทใดผลิตหรือว่าเป็นของทีมงานใดผลิตเนาะแล้วก็ราคาแนวใดแด่บ่ลุยก็ยังบ่ฮู้เนาะถ้าหากว่าพี่น้องเนาะได้เบิ่งคลิปนี้ไปพร้อมกับบ่ลุยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจังใดเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวดังกล่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่ลุยเพิ่มเติมได้เด้อเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้แก่บ่ลุยเองเนาะเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือว่ารถเกี่ยวข้าวที่เราจะได้เบิ่งหั้นแหละเนาะก่อนอื่นบ่ลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนาะจากช่อง YouTube หมอกทีมงานไผ่ดำทุกคนที่ว่าเพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศดังกล่าวนี้มาให้เราได้เบิ่งได้ชมอยู่ในวิดีโอนี้เนาะเอาทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะว่ามันจะเป็นคือบ่าวลุยเว้าแท้บ่เนาะไปเลยโอ้โห
อันนี้มันก็ยังเกี่ยวง่ายนะครับมันไม่ล้ม
เห็นบ่ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวข้าวทุกคนโอ้โหบ่าวลุยก็ตะบ่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ในน้ำแบบนี้จักเทื่อเนาะทุกคนเห็นแต่เกี่ยวข้าวอ่าอยู่ในนาที่ว่าแห้งๆเนาะ
ไม่ถึงขนาด ข้าวคำน้ำคำนะ อันนี้ก็สอยบนบนรวงไปครั้บ
โอ
เกี่ยวได้หมดเลยนะฮะ ที่เป็นรวงข้าวนี่เกี่ยวได้หมดเลย
โอ้สุดยอดเลยเนาะรถเกี่ยวข้าวไทยนี่สามารถเกี่ยวเอ่ออยู่ในนาที่ว่ามีน้ำแบบนี้ได้ทุกคน โอ้ บ่าวลุยคิดว่ามันจะเอ่อเกี่ยวบ่ได้เนาะในนาที่ว่ามีน้ำเนาะคิดว่ามันจะล่มล่มโคลนล่มตมอะนะทุกคนแต่แบบเอ่อแต่ว่าดังที่เราเห็นนี่สามารถเกี่ยวได้ที่ว่าทุ่งนาที่แบบมีน้ำเลยเนาะทุกคน โอ้สุดยอดหลาย นี่เป็นอ่าฝีมือคนไทยเองเลยบ่เนาะรถเกี่ยวข้าวแบบนี้เนาะโอ้ <laughs> โอ้สุดยอดหลายเนาะว้าแว้น้ำจะเป็นหนองเลยทุกคนเห็นบ่ตีนรถอ่าเกี่ยวข้าวอะเนาะลุยน้ำๆเลยทุกคนโอ้โห <laughs> บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อบ่ลุยเนาะเห็นบ่หาสังเกตไหมสิเป็นน้ำบักเลิกเห็นบ่พุ่นๆๆโอ้ตัวนี้น่าจะแม่นอ่าทุ่งนาที่ว่าเคยน้ำท่วมเนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นทุ่งนาที่ว่าน้ำท่วมเนาะโอ้ลุยน้ำๆเลย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โอ้โฮแบบนี้ก็มีเนาะทุกคนเนาะโอ้เป็นเอ่อแบบเอ่อเป็นวิวัฒนาการของรถเกี่ยวข้าวที่ว่าอ่าหาชมได้ยากเนาะที่ว่าลุยเอ่อเกี่ยวข้าวอยู่ในอ่าทุ่งนาที่แบบมีน้ำลึกปานนี้เนาะลึกเติบเลยทุกคนเนาะตามที่บ่ลุยสังเกตเบิ่งบ่แม่นตื้นๆในน้ำนี่เนาะ
โซ่ห้าสิบกว่าข้อครับ อีกประมาณสองสามร้อยนะครับ จะเสร็จแล้วกระทงนี้ มีทั้งหมดสามกระทงนะครับ
อืม <laughs> โอ้สุดยอดหลายสุดยอดหลายมันจะเอ่อเกี่ยวแล้วก็ปล่อยเฟืองออกปกติเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าลุยก็บ่แน่ใจว่าข้าวมันจะเปียกบ่หรือว่าจะซุ่มน้ำบ่เนาะทุกคนหลังหลังจากที่ว่าเกี่ยวสำเร็จแล้วข้าวที่เพิ่นเอาไปน่าจะได้ไปตากแห้งคืน <laughs> ประมาณนั้นบ่เนาะจึงจะสามารถเอามาอ่าไปสีมารับประทานได้เนาะรถเกี่ยวข้าวโอ้
ถือว่าก็เดินไม่ช้าเท่าไหร่นะครับ เดินได้ปกติเลยฮะ เหมือนนาแบบนาแห้งๆเลยนะ
อืม แม่นๆๆเราสังเกตว่ามันจะเดินแล้วก็ไปได้ปกติเนาะ
น้าเอาไม้ลงไปหนุนล้อแล้ว หนุนแท็กฮะ
โอ้ ความลึกเนาะ หาเบิ่งอ่าคนที่เพิ่น อ่าลงไปยืนในน้ำมันเพียงเพียงแอวพี่นะทุกคนนี่เราสังเกตเบิ่งเนาะ อ่าเบิ่งอ่าเพิ่นลงไปยืนอยู่ในน้ำมันจะเพียงแอวไปเลยเนาะบ่แม่นตื้นๆนี่ทุกคนน้ำเนี่ย โอ้ โอ้ลุยมาเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้สุดยอด โอ้บ่บ่เลยบ่คิดว่ารถอ่าเกี่ยวข้าวจะลุยน้ำในป่านนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นอ่าสิ่งที่แปลกใหม่และก็เป็นสิ่งที่
อ่าคันนี้ก็จะสบายช่วงล่างสูง
บ่าวลุยบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนทุกคนนี่เป็นครั้งแรกอีกเนาะ
น้ำเข้าปากฮะ น้ำเข้าปากเต็มเลย หน้านี้นี่รถเกี่ยวนี่สวยแล้วแต่ละคัน ล้างกันเลี่ยมเลยหน้าฝน
<laughs>
เอาน้ำออกมาหน่อย
โอ้มีการระบายน้ำออกอีกครับ <laughs>
กระทงนี้จะเป็นกระทงต่ำสุดนะครับกระทงชายหัวหนนนะ
โอ้สุดยอดเกินเนาะ <laughs> เขตนี้จะมีน้ำบ่ ในบริเวณนี้เนาะ ข้าวอีหยังทุกคนคือว่าบ่มีห่วงเลยเนาะเป็นข้าวที่แบบว่าน้ำท่วม หรือว่าอิหยังมัน อ่า บ่เป็นห่วงเลยนะทุกคนเนาะสังเกตจะเห็นน้อยๆเนาะ คล้ายๆคือนาคล้ายๆคือกันกับนาเรือเนี่ยแหละ จะบ่เห็นห่วงข้าวปานใดเนาะ
กระทงนี้จะต่ำเลยนะครับ น้ำน้ำจากทุกกระทงจะมาลงกระทงนี้นะ อันนี้ก็จะได้สอยจากออรูของแท้
อืม อาเนาะ สุดยอดเลย <laughs> เห็นบ่ มันจะค่อยเกี่ยวเนาะ
นี่ดูน้ำนะเห็นไหมครับขาวๆน้ำ
โอ้มีน้ำเลยทุกคนในพื้นนี่มีน้ำเลยเนาะ บ่แม่นว่าบ่มีน้ำเห็นบ่นี่เราสังเกตเห็นเนาะ จะเป็นน้ำเลยเนาะ
อันนี้จะประมาณข้าวคำน้ำคำได้นะครับ
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยเนาะ มันจะค่อยเก็บเหลี่ยมอยู่ในเขตที่ว่ามีหัวข้าวทุกคน <laughs> ข้าวนี้คือบ่ทันเหลืองทุกคน เป็นหยังว่าเพิ่นคือว่ามาเกี่ยวไวบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด โอ้ เพิ่นจะค่อยอ้อมขอบคาราให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ตัดไปเลยเนาะทุกคน ตามเราสังเกตเนาะ โอ้ รถเกี่ยวข้าวลุยน้ำแบบนี้ก็มีประเทศไทยเนาะ ลุยน้ำน้ำได้อย่างสบาย ว้าว สุดยอดเลยรถเกี่ยวข้าวประเภทนี้เนาะ <laughs> โอ้ โลโก้เพิ่นนี่ โอ้ สวยงามขนาดทุกคน
กระทงนี้ข้าวไม่หนาด้วยนะครับ
เออ
หญ้ามันเยอะนะ
<laughs> สุดยอดอีหลี โอ้ย น้ำบักเลิกเนาะ เพียงแอวไปเลยเนาะ น้ำบนบริเวณนี้
มาฮะต่อ
น้ำบักเลิกลุยไปลุยมาเลย เกี่ยวข้าวในน้ำก็มีทุกคน <laughs> โอ้ สุดยอดเลย โอ้ พูด โอ้ ความแห้งนี่เนาะ บ่เว้าเลยนี่ ราคานี่น่าจะ
บี้คันหน่อยครับ
หลายแสนเนาะทุกคนเนาะ
จะได้ขึ้นง่ายลงง่าย
รถประเภทนี้ โอ้ บ่ลุยจะได้จักคันเลยเด้ มาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเนาะ
เดินไปติดท้องกลางนะ
อ๋อ นาบริเวณนี้จะมีน้ำเลยทุกคน บ่มีจักบ่อนมันจะแห้งเลยเนาะ เป็นนาที่ว่าเป็น เอ่อ บวกเป็นน้ำเลยทุกคน โอ้ หลาย โอ้ สองสามคันพุ่นละบ่นี้เนาะ โอ้ เฟือง <laughs> โอ้ สุดยอดหลาย อืม
วัยรุ่นปั๊มท้ายนะครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ เพิ่นจะอ้อมเข้าอ้อมเข้าเนาะ
ลมเริ่มแรงแล้วนะครับ ฝนจะมาอีกแล้ว
โอ้ ถอยหลัง
โอ้ดำมาเลยฮะ
ถอยหลังอย่างสบายเลยทุกคน
มืดมาเลย
<laughs> บ่มีจมเลยทุกคน บ่มีจมบ่มี อ่า ล่มเข้าโคลนจากบ้านเลยเนาะ เข้าตมจากบ้านเลย ไปเสมอเปี้ยเลยโอ้สุดยอดหลาย
แทนคนขับครับ ดูท่อขับเอง
<laughs> อ๋อ <laughs>
กระทงนี้จะน้ำระดับปานกลางนะ
อืม
ส่วนกระทงนี้น้ำจะเยอะสุด
โอ
แล้วก็กระทงบน้ที่เพิ่งเกี่ยวไปอันนั้นจะเกี่ยวง่ายหน่อยอันนั้นน้ำน้อย
เออ ๆ ๆ
จะมีสามระดับนะครับ
<laughs> โอ้ สุดยอดเลย เกี่ยวข้าวกลาง อ่า นา ทุ่งนาที่ว่ามีน้ำเนาะ บ่ลุยก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อทุกคน อืม <laughs> โอ้ คันนี้เนาะ ลุยบ่อนที่ว่าน้ำลึกๆเลยทุกคนเอ้ย ทุกคันลุยน้ำได้หมดเนาะ โอ้ สุดยอดหลาย เกี่ยวข้าว ทั้งเกี่ยวทั้งปั่นพร้อมเลยแหล้วเนาะ ครบชุดครบวงจรเลยนะ <laughs> อ๋อ <laughs> โอ้ โอ้ เป็นเครื่องจักรอะไรที่ว่าทันสมัยขนาดทุกคน ลุยได้ ลุยได้ทั้งนาแห้ง ทั้งนาที่ว่ามีน้ำเนาะ อืม <laughs> โอ้ สุดยอดหลาย <coughs> โอ้ โอ้ ถอยหลังไปหน้านี่สะดวกสบายเนาะ บ่เห็น บ่เห็นว่าขาจักบาทเลยทุกคน บ่เห็นว่าสิขาตมขาโคลนจักบาทเลยเนาะ มีแต่ว่าเดินได้ปกติ โอ้ สุดยอด นี่เห็นบ่ โอ้ ตัวนี้จะค่อนข้างน้ำจะตื้นเนาะ โอ้โห น่ารักหลาย โอ้โห โอ้ คักอีหลีทุกคนเลย <laughs> โอ้ เข้าอีหยังทุกคน เตี้ยๆเนี่ยเนาะ มันล้มบ่ว่าจั่งใด มันเพียงแต่ค่านี้หนึ่งเข้าอะเนาะ ตามเราสังเกตเบิ่ง โอ้ บ่มีแบบว่าจะขาตรงจักบาทเลยทุกคนเนาะ
น้ำไหลอย่างแรงอะ
เดินหน้าถอยหลังได้ปกติ
เพราะว่าปลายนู้นเขาใช้เครื่องหกสูบวิทย์นะครับ
<laughs> โอ้ โอ้ ระบบ อ่า บ่อนให้มันเกาะเอาเข้าขึ้นไปปั่นนั่นเนาะ สุดยอดหลาย โอ้ คักหลายคักหลาย โอ้ หมดแล้วเนาะเขตนี้เนาะ เกลี้ยงกุ่นทุกคนเอ้ย เกลี้ยงแซะเลยเนาะ โอ้ เห็นบ่ เวลามาลุยน้ำเนาะ จะบ่มี อ่า จมโคลนจักบาทเลยเนาะ บ่มีจมตมจักบาทเลย เดินได้ปกติ ไปได้ปกติทุกคน ไปพุ่นต่อละ
มาแล้วนะคุณผู้ชม มืดเลย ดูฮะ ถ้าเกี่ยวเสร็จก็โล่งไปครับ นาไหนที่ยังไม่เกี่ยวก็
อืม
กุมขมับฮะ เจ้าของนามีกุมขมับแน่งานนี้
<laughs> เจ้าของ <laughs> โอ้ สุดยอดมาก โอ้โห โอ้
ไฟแท็กกล่องปีนง่ายอยู่แล้วครับไม่ค่อยลื่น โยกเอาน้ำออกละ
อ๋อตีนมันเนาะตีนมันจะเป็นเปี้ยงใหญ่ๆทุกคนสมพอมันจะบ่ควัดตมบ่ควัดโคลนให้จมเนาะ
น้ำเข้าอะ ขึ้นลงบ่อยๆตรงนี้มันเป็นหลุมเลยนะ โอ้ยข้างล่าง ใหญ่จริงคันนี้ช่วงล่าง
เราสังเกตเบิ่งตีนมันเนาะ จะเป็นเปี้ยงใหญ่ๆเนาะ เป็นส่ำฝ่ามือเรานี่ตีนมันเนาะ โอ้ มันจะขันแล้วนี่สามคันทุกคนเอ้ย สามคันมารวมตัวกันเลยบัดนี้ <laughs> สามคันรวมตัวกันเลยทุกคน ไวแท้แบบนี้เนาะ โอ้โห สามคันเลยบัดนี้ เข้าล้มเนาะทุกคน เข้าล้มมีหยังเป็นหยังเนาะ
ดูว่าน้ำอย่างเยอะมิดแท็กเลย
<laughs> โอ้ โอ้ ปัญหาที่ยุ่งยากก็คือ มีน้ำมีโคลนแต่เข้าพัดล้มเป็นจั่งซี้ทุกคน แต่ว่าก็ยังสามารถเกี่ยวได้ปกติ โอ้ ตัวนี้แหละคือสิ่งที่พิเศษเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้โห อืม สุดยอดสุดยอด โอ้ คักหลายรถรุ่นนี้เนาะโอ้อย่าได้มาเกี่ยวอยู่บ้านบ่ลุยเด้ ราคานี่มันเป็นน่าจะฮอดล้านบาทบ่ทุกคน <laughs> บ่ลุยก็ยังบ่รู้เนาะว่าราคาส่ำใดเนาะ
ถือว่าไม่ค่อยโหลงเท่าไหร่นะครับนา เพราะว่าน้ำมันเยอะฮะ
ฮึ อ่า เออข้าวนี่เพิ่นดำมาบ่ทุกคนเพิ่นดำบ่หรือว่าเพิ่นหว่านเอาเนาะ นาแบบนี้มัน
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับผม
ข้าวแบบนี้มันเพิ่น ข้าวนาดำบ่หรือว่านาเพิ่นหว่านเอาเลยบ่เนาะ
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าสุดยอดหลายเนาะ เอ้าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชม บรรยากาศการเกี่ยวข้าวของรถเกี่ยวข้าวที่ว่าเกี่ยวข้าวท่ามกลางที่แบบทุ่งนาที่ว่ามีน้ำมีโคลนมีตมเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนั่นก็คือรถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สามารถเกี่ยวข้าวได้ปกติเนาะการเดินหรือว่าการวิ่งของรถก็ไปได้ปกติคือดังที่ทุ่งนาที่แบบบ่มีน้ำอะไรทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่พิเศษหลายสำหรับสำหรับรถเกี่ยวข้าวที่ว่าคนไทยเพิ่นสร้างขึ้นเนาะทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่บ่เคยเห็นมาก่อนสำหรับบ่าวลุยเนาะแต่ส่วนหลายเนาะอยู่ทางบ้านของบ่าวลุยก็จะบ่ค่อยมีแล้วก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะสำหรับรถเกี่ยวข้าวส่วนหลายจะ ใช้แรงงานคนเราเกี่ยวแล้วก็ตากแห้งไว้ประมาณสองถึงสามวันแล้วก็จั่งมีการเก็บกู้มากองไว้ทุกคนแล้วก็จั่งเอาจักร ปั่นข้าวนี่ไปตั้งแล้วก็จั่ง ปั่นแล้วก็จั่งขนขึ้นมาไว้ในเรือนเนาะสำหรับทุ่งนาอยู่แถวบ้านบ่าวลุยก็จะเฮ็ดแบบนั้นเนาะทุกคนอีกบ่โดนเนาะบ่าวลุยก็จะได้ไปลงทุ่งไร่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายแหละทุกคนข้าวนาบ่าวลุยก็กำลังจะสุกเดืองแล้วเนาะอีกบ่โดนก็จะได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้อง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บ่าวลุยได้นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในวิดีโอนี้เด้อเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาไปจากเพียงส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย